เบิ่งเฮ็ดจังได๋สิเบิ่งได้นี่ ฮะ โอ้ นะฮะ เราจะมาชมกันนะครับ เยอะไหม โอ้ แช่แข็งพร้อม โอ้ นี่ปลาเพิ่น ปลาอิหยังแน่ครับอยู่นี่ ปลากอย ปลาสร้อย โอ้ มาตั้งแต่เช้าแล้วบ่นี่ครับนี่ โอ้ ครับผม โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ หม่องนี้เขาเอิ้นอิหยังครับผม
ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นจ้า ฝั่งนี้เป็นของบ้านหนองคูณ ตำบลเด่นราษฎร์
ตำบลเด่นราษฎร์ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นค่ะ
ก็คือฝั่งทางนี้เป็นหนองคูณ แต่ว่าคันเฮาไปเบิ่ง
เป็นของบ้านตาเณรค่ะ
บ้านตาเณรอยู่ฝั่งทางพุ้นเลย คือมันแบ่งกันระหว่างกึ่งกลางน้ำแม่นบ่ อ๋อ คนเยอะมาก เทศกาลหาปลา
ครั้งเดียว
อันนี้คือเฮาเอาของมาขายอยู่นี่พร้อมแม่นบ่
แม่นจ้ะ
คือเขาหาทั้งวันทั้งคืนเลย
แม่น
โอ้ ประจำฮอดยามคืนก็อยู่นี่เลย อ๋อ ขอบคุณครับผม
จ้า
ครับผม สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้ทัสไทยบ้านนะครับ พามานะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ระหว่างนะครับ บ้านตาเณร แล้วก็บ้านหนองคูณนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ บ้านตาเณรอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับ บ้านหนองคูณอยู่ตำบลเด่นราษฎร์นะครับ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวพามา นี่ครับ โอ้โอ้ โอ้ยได้ปลาสลิด สุดยอดเลยครับ น้ำแรงมาก โอ้ คนหลายขึ้น ให้ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศ หาปูหาปลา ครับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็มาขายของผมนะครับ โอ้ ยอด คนเยอะมาก ฝั่งทางพุ่นหลายๆครับฝั่งทางพุ่นนี่เป็นฝั่งของบ้านตาเณร ฝั่งทาง โอ้นี่เต็มของไว้ครับนี่แม่ ฮะ หัวกะมา โอ้ย เจ้ <laughs> ไม่ว่าให้เบิ่งจากบาทเนี่ยเนี่ยไปจะติดไปเนี่ย โอ้ โอ้ นี่หว่านมาสดๆเลย เพิ่งหว่านมานะสดๆร้อนๆ เพิ่นไปยังนี่ ปลาขาวสวย ปลาหัวแข็ง อันนี้หว่านสาวเดียวมั้ยนี่ โอ้หว่านทีเดียว เดียวเลยครับ โอ้เดี๋ยวลายไป ยังไม่ได้นี่
ปลา
โอ้ โอ้ตามา นี่เพิ่น สอน อันนี้อย่างเดียวเลย โอ้ไม่ยังอะไรเนี่ย โอ้ปลารดบ่นี่
ปลากระพง
ปลากระพง
ผู้ใดอยากได้มาเอานะ
เพิ่นขายไงนี่
โล200จ้าเต็มที่พี่
โอ้ปลากระพงโล200
ครับปลาแก้วโล200
หลายบ่ครับอยู่นี่นี่ โลละ200มื้อนี่ โอ้ขอเบิ่งแหน่ขอเบิ่งแหน่
ข้างใต้ข้างใต้ไหลครับ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิเห็นนี่ อ๋อถูก โอ้ โอ้คือหลายเถอะ น้ำแข็งมาแช่พร้อม นี่ครับมาเบิ่งปลาของเพิ่นเนาะ โอ้ เต็มเลย นี่ครับ มาตั้งแต่เช้าบ่เนี่ย มาตั้งแต่เช้าแล้ว เต็มเลย คุ้มอยู่ดอก <laughs> ได้เยอะเลยครับท่านผู้ชม สุดยอด น้ำแห้งครับ น้ำแห้ง โอ้ ครับ ครับ เดี๋ยวผมต้องมีคนพายางนะครับ โอ้ ยางมาดิ มาตั้งมาหมื่นเนาะ โอ้ สุดยอดเลย ท่านผู้ชม ว้าว โอ้ ขอบคุณครับ นี่ผู้พาผมย่าง ยอดเลย เอาได้ ได้เยอะ ได้เยอะ โอ้ ยอดครับ ต้องพกขาสูงๆ ครับพี่น้อง น้ำแห้ง น้ำแห้ง นี่ไปเลย ฮะ
เอาเร็วๆ ไปเลย
โอ้ แม่นบ่ล่ะ โอ้ ท่านผู้ชมครับ เสี่ยงไปมาก โอ้ สุดยอด โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ สุดยอดมากครับ โอ้ พ่อค้าแม่ค้า ดูครับท่านผู้ชม เบิ่งตลอด เบิ่งตลอด คนเยอะมาก คนเยอะมาก เดี๋ยวชมบรรยากาศ น้ำแรงครับ น้ำแรง โอ้โห ดูพี่น้อง โอ้ โอ้ ขายข้าวหมองเล่นมาครับนี่ โอ้ แน่นอนเลย โอ้ แน่นอนครับ สุดยอดแล้วท่านผู้ชม ให้เบิ้งครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ระหว่างบ้านตาเณรแล้วก็ บ้านหนองคูณนะครับ โอ้ เด็กหนูก็มาด้วย <laughs> อันนี้ให้กำลังใจมาเนี่ย อันนี้เพิ่นขายป่ะครับเนาะ เพิ่นขายมาเนี่ย เปิดเบื้องไหนบ่ครับเปิดเบื้องไหนบ่ โอ้ เยอะเลย นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศครับนี่ครับมอไซค์รถไล ไปชมบรรยากาศโดยรอบ โอ้นี่ครับ สายน้ำล้น คนหลายครับ หลายก็อยู่ห้วยวังแซวหลายครับอยู่บ้านล้านเนี่ย อยู่บ้านแดนหนองครับบ้านแดนหนอง แม่ค้ามาขายของด้วยนะครับ นี่แม่ค้ามาขายของ โอ้ เยอะมาก เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ น้ำแรง สุดยอดเลยครับ สุดยอดครับสุดยอด ได้ป่ะครับ <laughs> โอ้ คนหลายแห้งครับคนหลายแห้ง ผู้ลงคนมาแต่ตี 4ครับผู้ลงคนโอ้ นี่ครับเป็นตอนปลาครับ ตอนปลาพี่น้อง เสียงดังครับเสียงดังจะหน่อย นะครับ ดูบรรยากาศครับตรงสะพานนะครับ เส้นนี้คือเส้นบ้านตาเณรสิไปบ้านหนองคูณนะครับอำเภอหนองฮีนะครับเนาะข้ามสะพานไปนะครับเนาะ ไปตัวอำเภอหนองฮีเลยนะครับ เส้นนี้ครับ โอ้ มาดู นี่มันได้ยังไง อันนี้ปลายังไง ปลาเกี้ยว ว้าว เยอะเลยครับสาวเดียวครับพี่น้อง <laughs> สาวเดียว อันนี้เพิ่นขายพร้อมบ่ครับนี่
อะไรก็ครับ
เพิ่นขายพร้อมบ่
ครับ
เพิ่นขายจังไดนี่
ปลากระทงกับปลาแก้วกับโลละ200ปลากระทงกับโลละ200
ปลาแก้วโลละ200
จ้ะ
ปลาแก้วโลละ200ครับตอนนี้เราก็ จะพายเรือนะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวจะพายเรือนะครับท่านผู้ชมเนาะ เรื่องบรรยากาศนะครับ เรื่องบรรยากาศ ดูบรรยากาศ นี่ครับ พายเรือดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศ เอาเลยครับจัดการเลย ดูบรรยากาศนะครับการ บรรยากาศนะครับ ว้าว ดูนะครับ ดูบรรยากาศ คนเยอะมาก ว้าว นี่ครับ พายเรือ พายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ บรรยากาศ สุดยอด ไป นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ คนหลายพี่น้อง คนหลาย ให้เบิ่งนะครับ ให้ดูนะครับ พายเรือ หลายบ่ครับ ได้หลายบ่ ผู้พายเรือได้หลายคือเพิ่นบ่ เนี่ย เพิ่นพายเรือ เนี่ย พอได้คนแรง <laughs> ไป ครับ เฮ้ย ปลาหลายบ่นี่ <laughs> เออ หลายปานใดมาโชว์เนี่ยนี่ นี่ครับท่านผู้ชม ท่ามกลางฝายน้ำล้น เนี่ย เอามาเบิ่งปลา ปลาแล้ว โอ้ สุด เฮ็ดจังได๋สิเบิ่ง เฮ็ดจังได๋สิเบิ่งได้นี่ ฮะ โอ้ นะฮะ เราจะมาชมกันนะครับ เยอะไหม โอ้ แช่แข็งพร้อม โอ้ นี่ปลาเพิ่น ปลาหยังแน่ครับอยู่นี่ ปลากอย ปลาสร้อย โอ้ มาตั้งแต่เช้าแล้วบ่นี่ครับนี่ โอ้ ครับผม โอเค ถอยเรือกลับครับท่านผู้ชม <laughs> เบิ่งปลาแล้วก็ถอยเรือกลับ นี่ฮะ เรามาชมปลา แล้วเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้ สุดยอด นะครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลย <laughs> นี่ทัสไทยบ้านพาชมนะครับ ล่องเรือ ล่องเรือถ่ายคลิปให้ดูเลยนะ ดูเลยนะ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งของบ้านตาเณรนะครับเนาะ ฝั่งทางนี้ของบ้านตาเณร อำเภอสุวรรณภูมินะครับ นะครับ ฝั่งคนบ้านนี่ครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นบ้านหนองคูณนะครับ อำเภอหนองฮีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ ไปดูกันใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆ เลย นี่ สุดยอด <laughs> พาชมบรรยากาศใกล้ๆ ชมใกล้ๆ เลยครับ ชมใกล้ๆ เลย <laughs> เปล่าเด้อที นี่ ชมใกล้ๆ เลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก ยอดเลย <laughs> อันนี้กำลังใจป่ะครับเนี่ย กำลังใจอยู่ข้างซ้าย ข้างซ้าย